สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ คือท่อนพันธุ์ของ ของนรก พันนรกจักรพรรดินะครับ ซึ่ง <laughs> ผมชำ เอาไว้ว่าจะ ว่าจะปลูกนะครับ เพิ่งชำเมื่อวานแต่ว่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ขอร้องมาว่า เอ่ออยากได้มากนะครับ เพราะว่าต้องการจะปลูก สัปดาห์หน้านะครับ ผมก็ อืม ด้วยความที่ ก็อธิบายนะครับ เหตุผลว่า เอ่อ กลัวจะ ไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้ แต่ว่า เพื่อน เอฟ ซี ก็ ยังต้องการอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ ท่อนพันธุ์ของเราเป็นท่อนพันธุ์ที่ คือพูดง่ายๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับ ก็สวยมากนะครับ คือ ท่อนนี้มันเป็นท่อนที่ ขนาด นิ้ว นิ้วมือนะครับ หรือ ประมาณนิ้วโป้งมืออะไรประมาณนั้น มันไม่ อวบใหญ่เหมือนอย่างที่ ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า ลูกค้า เอฟ ซี ก็บอกว่า ไม่เป็นไรจะ เอาไปปลูกนะครับ แล้วก็บำรุงให้มัน สวยงาม สำหรับตัวบ้านสวนเองก็ปลูกแต่ท่อนพันธุ์ในลักษณะนี้แหละครับ ที่ส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยผมจะส่งที่ อวบๆใหญ่ๆไปนะครับ แต่ว่า ผมปลูกผมจะปลูกพวกนี้แหละนะแล้วก็บำรุงดูแลรักษา ต้นเขาจะอวบใหญ่นะครับ นี่นะครับ ที่ส่งไปให้ลูกค้าก็จะ ประมาณนี้นะครับอวบๆใหญ่ๆนะครับ ก็ แถมๆกันไปนะครับ อันนี้ชำ ชำน้ำไปแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เมื่อขอมาก็จัดให้ไป นะครับ อันนี้อวบๆสวยๆนะครับ เอเดี๋ยวยังไงก็ อันนี้นะครับ เอ่อ เอฟ ซี บอกว่าขอแถม แถมเยอะๆเหมือนกัน <laughs> ผมก็บอกว่ามันจะหนักนะ เพราะว่าผมได้ ชำท่อนพันธุ์ไปแล้วหนึ่งวันนะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงก็ อย่าลืมกริ้งกลางเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ แปดหนึ่งสองศูนย์สี่เก้าหนึ่งห้าหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ